สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่อง YouTube ใหม่นะครับ ของผู้เฒ่า Channel นะครับที่มาอัปเดตบ้านแมวนะครับ อัปเดตบ้านแมวกำลังทำนี่ครับท่วมที่แล้วแล้วทำเป็นห้องนอน แมวสี่ตัวนะครับ แมวสี่ตัว เดี๋ยวช่องไรเป็นหู้ใหญ่ก็สิปิด นี่ที่นอนที่ชมวิวนะครับ <coughs> เป็นแมวพันธุ์มาจากนอกพันธุ์หยังกับพันธุ์จำจำบ่ได้จำบ่ทันได้ครับ <coughs> นี่คือประตูนะครับ ประตูเข้าออก เดี๋ยวพามาชมด้านนอก มาชมข้างนอกนะครับ มีบอนเดินเล่นนะครับ บอนย่างเล่น แต่ว่าจะปลูกตะไคร้ไว้แถวนี้แหละครับนี่แถวใกล้ๆนี่ เพราะว่าเพิ่นมักหย่ำกินตะไคร้กินหญ้าครับนี่ประตูทางนอกนะครับ นี่คือประตูด้านนอกออกมานี่อันนี้ก็ทรายสำหรับบอนเพิ่นถ่ายอึถ่ายของเสียเพิ่นนี่เพิ่นได้ปิดครับนี่ <coughs> เพราะว่าเพิ่นแล้ว เพิ่นก็พากันนอนอยู่นี่ครับนี่ นี่คอกสำรองนี่บ้านสำรองจันดีนะครับนี่ ตื่นแล้วบ่ครับแม่พันธุ์ทำหมันแล้ว <coughs> ซัปเปอร์ เห็นไหมครับ อืมนี่ลักกี้ครับ นอนยังไม่ตื่นเลย อากาศหนาว <coughs> ก็ประมาณนี้ครับ อัปเดตให้เบิ่งพอคร่าวๆ เดี๋ยวตามติดไป อีพีใหม่นะครับจะอัปเดตต่อ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ